Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า
ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้แหละครับอย่าลืมนะครับสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับช่วงแรกของรายการ Money Plus ในวันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแอสเซท ดอท คอม นะครับช่วงนี้ครับบลจ.กสิกรไทยอยู่ในช่วงเสนอขายสองกองทุนเทอมฟันอายุโครงการสามเดือนและหกเดือนเสนอขายจนถึงวันที่ห้ากันยายนนี้นะครับได้แก่กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศหกเดือน บี เอ็กซ์ ประมาณการผลตอบแทนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนคาดว่าจะได้รับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนอีกกองนึงครับกองที่สองก็คือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศสามเดือน เอ บี ประมาณการผลตอบแทนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนคาดว่าจะได้รับจะอยู่ที่ หนึ่ นึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยทั้งสองกองทุนจะลงทุนในต่างประเทศโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนโดยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนและสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีนะครับลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทเป็นกองที่ไม่จ่ายปันผลนะครับและเสนอขายจนถึงวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับสนใจสองกองทุน Term Fund ล่าสุดจากบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทย K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 นะครับ บริษัทไทยเลนคาคอร์ปอเรชั่นผู้นำบริษัทรถเช่าของคนไทยให้บริการในระดับสากลมานานกว่า สามสิบแปด ปีปล่อยโปรโมชั่นแรงต้อนรับ high season ไทยเลนคาเที่ยววันธรรมดาราคาเหมาเหมาเช่ารถรุ่นไหนก็จ่ายราคาเดียวนะครับคุ้มกันสุดๆแบบบุฟเฟ่เลือกรถรุ่นใดก็ได้จากสามไซส์นี้ไซส์ M ก็คือ Toyota Altis ไซส์ L คือ Toyota Camry เอ็กซ์ แอล คือ Toyota Fortuner หรือ Mitsubishi Pajero Sport ราคาเหมาเหมาสองวัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สามวันนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนที่เคาน์เตอร์ไทยเลนคาทุกสาขาทั่วไทยติดต่อได้เลยเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนคา หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ด เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับหุ้นที่เตรียมจะ ไอ พี โอ และมีโมเดลธุรกิจน่าสนใจมากๆนะครับผมหมายถึงบริษัทนี้ครับบริษัท ITEL หรือบริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนผมเชิญกรรมการผู้จัดการของ ITEL คุณณัฐนัย อนันตรัมพรให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณณัฐนัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยยังเต็มร้อยอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
เกินร้อยเหมือนเดิมครับ ครับผม
<laughs> แซวนะเพราะรู้ว่าช่วงรถโชว์ที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนแต่ว่ารอยยิ้มยังมีปรากฏอยู่บนใบหน้าเนี่ยยังเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมในเรื่องของความมั่นใจนะครับ
ครับ ครับผม มั่นใจเต็มร้อย
เอาละครับในโอกาสที่ใกล้แล้วที่จะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับช่วยทวนความจำอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับธุรกิจหลักๆของ
ครับ
ITEL หรือ Interlink Telecom จำกัดมหาชนครับคุณณัฐนัย
จริงๆเราด้วยโครงสร้างของธุรกิจของ Interlink Telecom จำกัดมหาชนหรือว่า ITEL เนี่ย เราเน้นที่จะทำธุรกิจที่มีรายได้ต่อเนื่อง แล้วเราก็มีบริการที่อยู่ภายใต้ธุรกิจของเราเนี่ยทั้งหมด สาม บริการหลักๆ บริการแรกเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูล เพราะเราเชื่อว่าทุกธุรกิจเนี่ยต้องมีการเชื่อมต่อ เราก็เลยเลือกที่จะให้บริการการเชื่อมต่อข้อมูล หรือเราเรียกว่าการให้บริการเช่าโครงข่าย ลักษณะก็คือการให้เช่าเพื่อจะเชื่อมต่อสาขาต่างๆ ของผู้ใช้งานหรือลูกค้าของเราเนี่ยเข้าด้วยกัน
ครับ
อันนี้เป็นส่วนรายได้หลักประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็ทำสัญญากับลูกค้าระยะยาว
ลูกค้ารายใหญ่ๆของเราเป็นใครบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าเกือบทุกคนเนี่ยสามารถเป็นลูกค้าเราได้ตั้งแต่มินิมาร์ท โรงหนัง ห้างร้าน รวมไปถึงผู้ให้บริการมือถือ
ครับ
นะครับ อยู่ภายใต้ตรงนี้หมด ซึ่งถ้าพูดถึงผู้ให้บริการมือถือในประเทศไทยเนี่ยมีสามราย สองในสามเนี่ย True กับ เอ ไอ เอส เนี่ยเป็นลูกค้าเราแล้ว
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆ แต่ถ้าพูดถึงมินิมาร์ท เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น โรงหนัง เช่น Major เอส เอฟ พวกนี้เป็นลูกค้าเราเป็นต้น
ครับ อ่า นี่คือธุรกิจแรกนะครับการเชื่อมต่อข้อมูลโดยการให้เช่าโครงข่ายสร้างรายได้ประมาณ
นะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ ส่วนธุรกิจที่สองเนี่ยเป็นการทำขึ้นมาเพื่อนำเอาคนจากกลุ่มธุรกิจแรกเนี่ยที่เราจ้างงานมาแล้วเนี่ยมาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ อืม
เราก็เลยเอาคนกลุ่มที่เป็นวิศวกรกลุ่มนี้ไปรับงานที่เป็นงานด้านรับเหมานะครับ
อืม
เราเรียกว่างานรับติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะไปทำให้กับผู้ให้บริการมือถือเป็นหลัก ปัจจุบันเราก็จะเน้นทำให้กับกลุ่ม True
อืม
นะครับ ในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็น สามจี สี่จี หรือว่าโครงข่ายที่เป็น Fiber to Home สำหรับเขา
ครับ อืม
สัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด
ครับนี่เป็นประเภทที่สองนะครับก็คือรับเหมาติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคมนะครับเพื่อจะเอาไว้เซิร์ฟกลุ่มแรกด้วยแล้วก็เป็นการป้อนงานให้กับบุคลากรซึ่งส่วนใหญ่เป็นวิศวกรของเราด้วยนะครับอันนี้สร้างรายได้ประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดครับ
แล้วก็ธุรกิจที่สามก็จะเป็นธุรกิจเรื่องของการให้เช่าพื้นที่สำรองข้อมูลก็คือเรียกว่า
อืม
Data Center
อืม
อันเนี้ยเราให้บริการเน้นหลักไปที่กลุ่มธนาคาร เพราะธนาคารเนี่ยมีข้อมูลเยอะ แล้วก็ต้องหาที่เก็บที่ปลอดภัย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสร้างรายได้ให้เราอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้รวมทั้งหมด แล้วก็มีสัญญากับลูกค้าระยะยาว สาม ปีบ้าง ห้า ปีบ้าง
ก็ถือว่าได้ลูกค้าระยะยาวนะสามปีห้าปีนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือประเภทที่สามก็คือมีศูนย์ Data Center ให้เช่าไว้เก็บข้อมูลดิจิตอลนั่นเองนะครับสร้างรายได้ประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือหน้าตาของสามธุรกิจหลักของทาง ITEL หรือว่าบริษัท Interlink Telecom จำกัดมหาชนนะครับสำหรับการ
ครับผม
ไอ พี โอ ในครั้งนี้เนี่ยจะได้สตังค์ทั้งหมดเนี่ยกลมๆเนี่ยสักเท่าไหร่และจะเอาสตังค์ที่ได้ไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าในการกำหนดราคาเนี่ยเราได้กำหนดไปแล้วนะครับ ในการเซ็นสัญญา
ครับ
underwrite ไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ในเรื่องของตัวเงินที่จะได้เนี่ยคาดว่าจะได้เงินที่ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ ล้านบาท จากการเสนอขายหุ้นทั้งหมด สองร้อย ล้านหุ้นที่ราคาห้าบาทยี่สิบ
อืม
ตังค์ ในเงินที่ได้มาเนี้ยเราก็แบ่งสรรเป็นสัดส่วนต่างๆกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเนื่องจากโครงข่ายของเราที่กระจายไปทั่วประเทศเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงก็จริง
ครับ
แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการขยายหรือเพิ่มเราก็จะสำรองเงินส่วนหนึ่งไว้ไม่เยอะมากประมาณห้าสิบล้านนะครับในการที่จะไปขยายโครงข่ายอันนี้เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพของโครงข่าย
อืม อืม
ที่เรามีอยู่จากสิบกิกเป็นสี่สิบกิกก็คือทำให้ช่องสัญญาณมันใหญ่ขึ้น
ครับ
รองรับอนาคต
เป็นการขยายถนนข้อมูลใช่ไหม ประมาณนี้ไหม
ใช่ครับอันนี้ส่วนแรกประมาณห้าสิบส่วนที่สองเนี่ยเนื่องจาก Data Center ที่เราสร้างหรือศูนย์สำรองข้อมูลแห่งแรกที่เราสร้างเนี่ยมันได้ดำเนินการขายแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าเต็มแล้ว
ครับ
เราก็จะมีการไปลงทุนเพิ่มอีกที่หนึ่งที่บางนาตราดกมสิบเก้า
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยเราไปทำภายใต้บริษัทร่วมทุนที่ร่วมกับสองบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ เอ ไอ ที เงินลงทุนทั้งหมดของโครงการเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบล้านบาทแต่เราร่วมกันสามเจ้า
ครับ อืม
นะครับก็จะใช้เงินลงทุนที่เป็น Equity หรือเป็นเงินจริงๆเนี่ยเจ็ดสิบล้านบาท
ครับ
สำหรับส่วนของ Interlink Telecom
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเงินที่นำเอาจากการระดมทุนเนี่ยไปลงทุนในบริษัทร่วมทุนแห่งนี้อันนี้ก็อีกเจ็ดสิบล้านส่วนที่สามก็เก็บไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนก็จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้าน
ครับ
นะครับที่เราเก็บเป็นเงินทุนหมุนเวียนก็ใช้ดำเนินธุรกิจทั่วไปแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนื่องจากโครงข่ายเราเนี่ยขยายไปทั่วประเทศ
ครับ
เจ็ดสิบห้าจังหวัดเราได้มีการลงทุนไปก่อนหน้านี้เป็นจำนวนมากแล้วก็มีการกู้แบงก์
อืม ครับ อืม
มาเป็นจำนวนหนึ่งเราก็คาดหวังที่จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปคืนเงินกู้
อืม
นะครับเพื่อจะลดสัดส่วนของหนี้สินต่อทุนเนี่ย ดี อี ratio
ครับ
ลงมาให้อยู่ประมาณต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม เท่าอันนี้ก็เป็นสัดส่วนหลักๆซึ่งเราคาดหวังอยู่ประมาณหกร้อยล้าน
นี่คือการจัดสรรเงินที่จะได้จากการทำ ไอ พี โอ ในครั้งนี้นะครับถามว่า
ครับ
ITEL จะได้เงินจากการกระจายหุ้นในครั้งนี้ทำ ไอ พี โอ ครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าพูดกลมๆก็ประมาณพันล้านนะครับอ่า
อ่าโดยประมาณใช่ครับ
จะพูดเป๊ะๆก็ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ ล้านนะครับถามว่าเอาไปทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ก็เอาไปเพิ่มประสิทธิภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นการขยายโครงข่ายเรื่องของประสิทธิภาพ ทำให้มีการรองรับลูกค้าได้มากขึ้น หรือว่าไปร่วมทุนจัดตั้ง
ครับ
Data Center กับพันธมิตรสำคัญอย่าง ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ เอ ไอ ที ด้วยนะครับจะจับมือกันในการสร้างศูนย์
ครับผม
Data Center ที่บางนาตราดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนสัก สองถึงสามร้อย ล้านนะครับและก็บางส่วนก็จะไปชำระหนี้แบงก์
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการเอาเงินจากแบงก์มาเพื่อขยายงานเพื่อลงทุนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือภารกิจหลักๆในการที่จะนำเงินจากการ ไอ พี โอ ในครั้งนี้เนี่ยเอาไปใช้ด้วยนะครับ ก็เห็นภาพเลยครับคุณณัฐนัยแล้วแผนครับหลังจากเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
เอ็ม เอ ไอ แล้วเนี่ยพอบอกให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีแผนที่จะสร้างความเติบโต แผนที่จะสร้างความแข็งแกร่งแผนที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นไปตามที่บอกไว้ในหนังสือชี้ชวนยังไงบ้างครับคุณณัฐนัย
ต้องบอกว่าธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตกำลังเติบโตเนี่ยก็คืออยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตความต้องการใช้งานของผู้คนทั่วไปในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งภาคธุรกิจที่เป็นกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยการใช้งานข้อมูลเนี่ยมีแต่แนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมีแต่ขนาดที่จะใหญ่ขึ้น
เออ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นด้วยจุดแข็งของเราเองเนี่ยการที่เรามีโครงข่ายใยแก้วนำแสงไปทั่วประเทศเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปได้ทุกที่เราเป็นข้อมูลระดับความเร็วสูงเพราะว่าไม่มีอะไรเดินทางเร็วกว่าแสงละเราสามารถที่จะส่งข้อมูลได้อย่างเร็วที่สุดในขณะที่ช่องสัญญาณที่เราให้บริการภายใต้โครงข่ายใยแก้วนำแสงเนี่ยเป็นช่องสัญญาณที่มีขนาดใหญ่
อืม อืม
โดยไม่มี limit เพราะฉะนั้นอันนี้ต่อให้ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีมันจะโตไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราเองก็สามารถที่จะตอบรับเทคโนโลยีได้อันนี้คือข้อแรกที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างความเติบโตได้ส่วนที่สองก็คือการที่เราเข้ามาให้บริการลูกค้าในตลาดแน่นอนสิ่งที่ลูกค้ามองหาก็คือความแตกต่างเราเป็น provider เดียวที่มีเส้นทางแตกต่างก็คือมีทั้งรถไฟและเส้นทางถนนรวมกันมันทำให้เกิดความแตกต่างและในการใช้บริการของลูกค้าเนี่ยเวลาเขามองหาบริการที่แตกต่างเราสามารถตอบโจทย์เขาได้
อืม ครับ
นอกจากเรามีโครงข่ายแล้วเนี่ยเรามีการต่อยอดไปยังธุรกิจที่เป็น Data Center
ครับ
เราเป็นเพียงไม่กี่รายในประเทศไทยที่มีทั้ง Data Center และมีโครงข่ายเพราะว่าการเอาข้อมูลมาฝากไว้ที่ Data Center เนี่ยจะต้องดึงข้อมูลออกไปใช้ด้วย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการผสมผสานระหว่าง Data Center และโครงข่ายเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดแข็งหนึ่งทำให้ลูกค้ามาใช้งานที่แห่งใหม่ที่เราจะขยายไปก็รองรับการเติบโตของกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มอื่นๆอุตสาหกรรมอื่นๆที่จะเติบโตในอนาคตเพราะฉะนั้น
ครับ
สามสี่ จุดนี้ก็ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าในสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บเกี่ยวหรือกอบโกยกลับมาได้ในอนาคตสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้น
ครับ เอาละครับขอ keyword สำคัญที่สะท้อนจุดแข็งและจุดแตกต่างของ ITEL หรือ Interlink Telecom จำกัดมหาชนที่แตกต่างจากเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกันซะหน่อยครับคุณณัฐนัยครับ
จุดแข็งสำคัญของเราหนึ่งก็คือการที่เรามีโครงข่ายใยแก้วนำแสงสามารถที่จะรองรับความเร็วแล้วก็ช่องสัญญาณอย่างไม่จำกัดได้ทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคต
อืม
นะครับไปทั้งเจ็ดสิบห้าจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้เราเป็นจุดแข็งจุดแข็งหนึ่งจุดแข็งที่สองก็คือการที่เรามีเส้นทางที่แตกต่าง
ครับ
สร้างมาซึ่งเสถียรภาพที่ดีกว่าในการใช้งานของลูกค้า
อืม
ทำให้เกิดความแตกต่างในการแข่งขันในอุตสาหกรรมแล้วลูกค้าก็ไว้ใจในบริการจุดแข็งที่สามก็คือเรื่องของการมี Data Center เป็น Data Center โดยเฉพาะ
อืม
และถูกสร้างบนมาตรฐานที่เหมาะสมสำหรับการเป็น Data Center
ครับ
ทำให้สามารถเอ่อรองรับลูกค้าที่มีความต้องการสูงได้
อืม
และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตาม requirement หรือความต้องการของลูกค้าได้อย่างไม่จำกัด
ครับ
ดังนั้นก็คงเป็นจุดแข็งหลักๆของบริษัทเราครับ
ครับขออีกด้านหนึ่งบ้างนะครับเรื่องของความเสี่ยงในการทำธุรกิจของ ITEL นะครับจะมีความเสี่ยงเกิดจากอะไรได้บ้างครับคุณณัฐนัย
ครับ ธุรกิจของเราเนี่ยลงทุนไปเยอะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือการไม่สามารถที่จะ break even หรือว่ามี return กลับมาได้นะครับ
ครับ
ความเสี่ยงแรกก็คือเรื่องของโครงข่ายที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย
อืม
มันขายไม่ได้นะครับ
อืม
โอกาสของการขายไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดจากแบรนด์เราแข่งขันไม่ได้หรือเราไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ขายนำเสนอลูกค้าได้
อืม
ซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าผ่านมาปัจจุบันแล้วเนี่ยเราได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น ลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆ เช่นธนาคารโบรกเกอร์ต่างๆมาใช้งานเรามากขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าโอกาสที่จะขายไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้น้อย แล้วเราก็พยายามเน้นเรื่องของคุณภาพ
ครับ
เน้นเรื่องของ branding เรื่องของบริการที่เราให้บริการกับลูกค้า เราก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่เราพยายามป้องกันได้
อืม
นะครับ ความเสี่ยงที่สองที่เป็นความเสี่ยงสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเทคโนโลยีเปลี่ยน
เออ
ด้วยการที่เราอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยน สิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย มันอาจจะถือว่าไร้ประโยชน์หรือไร้ค่าไปเลยนะครับ
ครับ
แต่การเลือกลงทุนของเรา เราเลือกลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสามารถรองรับในอนาคตได้
ครับ
การลงทุนในไฟเบอร์ออปติกเนี่ย เราเชื่อว่าในอนาคตการจะเปลี่ยนจากไฟเบอร์ออปติกเป็นเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ย
อืม
ยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในระยะสั้น
อืม
รวมไปถึงในระยะยาวเราก็เชื่อว่าไฟเบอร์ออปติกยังเป็นถนนที่สามารถรองรับการส่งข้อมูลความเร็วแสงได้ จนกว่าวันหนึ่งที่มีการเดินทางที่เร็วกว่าแสง อันนั้นแหละถึงจะเข้ามาเป็นความเสี่ยงสำหรับเรา
เชื่อว่าน่าจะได้อีกหลายปี <laughs> อ่าอ่ะทีนี้ครับ
หลายสิบปีครับ <laughs> ครับ ครับ
ภาวะการแข่งขันคู่แข่งในตลาดมีเยอะไหมครับ
ต้องบอกว่าด้วยธุรกิจนี้เองเนี่ยการแข่งขันไม่ได้เยอะมาก
อืม
นะครับ ไม่ได้เยอะมากเนี่ยมันด้วยสองเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งก็คือการจะทำธุรกิจนี้ได้เนี่ยจำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.
อืม
ซึ่งเขาก็เข้ามากำกับดูแลในเรื่องของการดำเนินธุรกิจต่างๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการออกใบอนุญาต เพราะฉะนั้นเราเองก็เชื่อว่าก็คงไม่ได้มี player ใหม่ๆเข้ามาอยู่โดยตลอด เหตุผลที่สองเนี่ยธุรกิจนี้เป็นธุรกิจต้องลงทุนสูง การลงทุนสูงเนี่ยก็จะจำกัดผู้เล่นในตลาด ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นผู้เล่นรายใหญ่ๆในตลาด ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการมือถือ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วก็มีเรา
ครับ
แล้วก็มีอีก สองสาม บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในภาพนี้เองเนี่ยก็คงเป็นการแข่งขันที่เราเห็น
อืม ครับ
ในเชิงของการแข่งขันเนี่ยลูกค้าเวลาเลือกใช้งานเนี่ยบางครั้งเขาเลือกใช้งานมากกว่าหนึ่งเจ้า
อืม
การใช้งานมากกว่าหนึ่งเจ้ามันก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันกว้าง
ครับ
ในตลาดที่กว้างเนี่ยเราเองเป็นหนึ่งใน provider ที่มีความแตกต่าง
ครับ
ในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะเหมือนกันหรือคล้ายกันเนี่ยทำให้เราสามารถแข่งขันได้ในการแข่งขันนั้นๆ
ครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยอยู่ในธุรกิจที่มีคู่แข่งน้อยราย
นะครับ ใช่ครับ
อีกด้านนึงครับเรื่องของความเสี่ยงจากการที่ลูกค้ารายใหญ่ๆไม่ต่อสัญญาเนี่ยอันนี้ถือว่าจะเป็นความเสี่ยงด้วยไหมครับ
ครับ จริงๆเป็นหนึ่งในความเสี่ยงแต่ต้องบอกว่าด้วยธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราให้บริการกับเขา
ครับ
และเขาก็ไปให้บริการต่อซึ่งมันกระทบกับลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหรือการไม่ต่อสัญญาเนี่ยมันจะทำให้เขาไปกระทบลูกค้าของลูกค้าสิ่งที่เราป้องกันความเสี่ยงนี้ได้ก็คือการทำสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ระยะยาว
อืม อืม ครับ ครับ
เช่นทำสัญญากับผู้ให้บริการมือถือสิบปี
อืม
ห้าปี การทำสัญญาใน Data Center สาม ปี ห้า ปี
ครับ
พอผ่านพ้นระยะเวลา สามถึงห้า ปีไปแล้วเนี่ย
อืม
การที่ลูกค้าจะคิดลงทุนเอง มันก็ดูด้อยลง เพราะว่ามันต้องใช้ break even ที่ยาวขึ้น
อืม
เราก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เราพยายามบริหารจัดการ ประกอบกับบริการที่ดีเนี่ยทำให้ลูกค้าเขาก็อยากจะใช้งานต่อ
ครับ ครับ ก็คือลักษณะธุรกิจเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ไม่ง่ายมากนักนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้ามาใช้บริการเรา แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ มันก็จะไปกระทบลูกค้าของลูกค้าอีกทีนึงด้วย
ใช่ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้วจะไปเจออะไรนะครับ
นะเอาละครับ นี่คือภาพนะครับ ทั้งจุดเด่นที่เป็นตัว keyword สำคัญ แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำธุรกิจของ ITEL ด้วยนะครับ มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ราคา ไอ พี โอ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ แล้วจะเปิดให้กับรายย่อยอีกเมื่อไหร่ยังไงบ้าง ตารางปฏิทินในการขายให้กับรายย่อยทั่วไป แล้วก็การเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เอ็ม เอ ไอ จากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเรียนว่าในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะมีการเสนอขายหุ้นให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าผู้ที่มีสิทธิ์จองซื้อเนี่ยก็จะต้องโอนเงินแล้วก็ทำเรื่องจองส่งเอกสารต่างๆให้เสร็จภายในวันที่เก้า
อืม
หลังจากวันที่เก้าเนี่ยเราก็มีแผนที่จะเข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยในวันที่สิบสี่กันยา
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็น first day trade ของเรานะครับอันนั้นก็คงเป็นไทม์ไลน์คร่าวๆ
นะครับ ไอ พี โอ ราคา ห้าบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปก็เปิดให้จอง เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้ และคาดว่าจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ในฐานะผู้บริหารครับ
ครับผม
จะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้น จะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนบ้าง เชิญครับ
ก็ต้องเรียนว่าด้วยตัวธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเราก็มีการเริ่มต้นมาจากการที่จะสร้างธุรกิจที่มีรายได้ต่อเนื่องกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นรายได้ต่อเนื่องและมีสัญญาระยะยาวประกอบกับการที่เป็นธุรกิจ recurring เนี่ยส่วนมากในตลาดเองอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่มีการเติบโตแต่ในขณะที่ Interlink Telecom เนี่ยเราเข้ามาในภาวะของอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตสูงนะครับเราก็เชื่อว่าภายหลังจากเข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยเราก็จะยังคงสร้างผลตอบแทนหรือว่าการเติบโตให้กับบริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับธุรกิจที่เราอยู่ในการลงทุนที่เราลงทุนไปเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็เลือกที่จะลงทุนในเทคโนโลยีที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยก็มองว่าตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีครับ
อืม ครับ มีนโยบายจ่ายเงินปันผลยังไงครับ
ด้วยนโยบายหลักของเราเนี่ยเรายินดีที่จะจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นนโยบายหลักที่เราได้ประกาศเอาไว้ครับ
ครับ เอาละครับ ก็ขอให้เดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ได้ตามกำหนดการ แล้วก็ขอแสดงความยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ล่วงหน้าเลยครับ คุณณัฐนัยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ คุณณัฐนัยครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก ครับคุณณัฐนัย อนันตรัมพร กรรมการผู้จัดการบริษัท อินเตอร์ลิ้งค์ เทเลคอม จำกัดมหาชนหรือว่า ITEL นะครับ เตรียมจะทำการ ไอ พี โอ สำหรับประชาชนทั่วไป และเตรียมจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในช่วงกลางเดือนนี้เอามาฝากกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า